ไอ้เหี้ยมึงจะตายเลยมึงจะตายไปก่อนเฮ้ยมึงจะตายเลยมึงจะตายมึงจะไอ้สัตว์ทุบหน้ากูอีกมึงกล้าทุบหน้ากูเออคือ อะไรอะ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์นำหน้ากูยับกูยี่ ไอ้เหี้ยมึงจะไปไหน มึงมานี่ กำแพง ที่จะปีนข้าม กูหน้าเละหมดแล้ว มึงจะไปไหนกูไม่มีขาแต่กูมีขาหนึ่งเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันกินใช่ไหมตีเอาเพชรไปคิดไอ้สัตว์ มึงจะไปไหนแย่แล้ว คนแบบนี้มันหนีได้แน่ ไม่ยอมหรอก เธอไปตายที่ลังกาสวนสิภาษาเธอเซียน เออนิ้วขาด นี่นิ้วขาดเฮ้อ ลงอย่างเทพ
兄、
แอนนี่
落ちて。
ลงไปซะ ถีบแม่งเลยมันจะถีบนี่หว่า มันแค่ลุกขึ้น ฟันกูเหยินหมดหน้ากูเละหมด
兄、
แอนนี่
俺が間違って
พอผิดไปแล้ว
今さら許してくれとは言わない。
มันสายเกินไปที่จะขอให้ลูกยกโทษให้
けど
แต่
一つだけ
มีอย่างหนึ่ง
頼みがある。
ที่พ่ออยากขอร้อง
この世のすべてを敵に回したって
พ่ออยากให้ลูกทำเหมือนโลกทั้งใบเป็นศัตรูไอ้สัสมึงเหรอมึงมันศัตรูเหรอศัตรูเหรอจะทำให้โลกให้หมด มึงเหรอสัตว์
この世のすべて
ถึงแม้ว่าโลกจะเกลียดชังลูก
お前が恨まれることになっても、
พ่อก็จะเป็นคนที่อยู่ข้างลูกเสมอ
父さんだけはお前の味方だ。
ไอ้สัตว์ เดี๋ยวแล้วจะกินคนที่อยู่ข้างในแล้วไปเล่นเนี่ยนะ ไปเล่น นี่ก็เป็นอิสระ เฮ้ยเพราะงั้นทุกสัญญาทีเถอะ
だから約束して帰ってくれ。
ว่าจะกลับมา ไอ้เหี้ย มึง ไอ้สัตว์ มึงเหรอ มึงใช่ไหม น้ำตาไหลให้พี่มึงเหรอ มึงใช่ไหม จะเยี่ยเต้าตูดมึง อะไรก็เดี๋ยวมันจะเด้ากันแล้วเย้ยมึงไอ้เหี้ยอะไรวะ อะไรเนี่ยเฮ้อ พลังขึ้นเตา เฮ้ยมึงเหี้ยเจ็บเจ็บเจ็บไอ้สัสเหี้ยมันอะไรวะฮะพลังขึ้นเตา เฮ้อ ไอ้เหี้ย เฮ้ย ฮึบ
大事な証人を食うんじゃねえよ。
อย่าไปกิน พยานคนสำคัญสิเจ้าว่า เฮือ เฮือ คือไม่เข้าใครไม่ออก เฮืองง เงือบแป๊บ เงือบแป๊บ แล้วเมื่อกี้รีไวมันทำอะไรวะ เอานี่คือหินเอ้ยนี่คือเพชร เอเลนจะเป็นเล่นเปล่า ที่เดาได้ต่อไม่ได้เลยดู อะไรเนี่ยแดงๆเต็มหน้าเลย จบครับ จบครับแค่นี้ครับลาก่อน <laughs> ไม่ไหวแล้วขอแค่นี้ก่อนนะฮะโอเคบาย